ไม่รู้ร้านปิดไหมอะ
อ๋อเนี่ย ไปนี่ก็มีเมื่อก่อนเราซื้ออยู่
ถึงร้านยาแล้ว ร้านยา ซื้อของเซเว่น ซื้อขนมไปให้หลานๆก่อน ขนมอะไรดีวะคนนี้ เกลือดังแตกแตกแตก ขนมอะไรดีวะ ขนมอะไรดีอะ เอามาใจร้านไหนมาไม่มา เออ
กลัวเองหลงไง
กูไม่หลงเซเว่นแค่นี้ ซื้อนมเลยดีวะ ซื้อขนมอะไรดี เดี๋ยวดูก่อน มีหลายแบบ อันนี้อันกี่บาท 20 บาทเด
นี่ชอบไหม
โออิชิน้ำผึ้ง รสน้ำผึ้ง อันไหนดีวะ 25 อ๋อ นี่ดีกว่า สายนี่ดีกว่า ซื้อหมูหยอง คน จ่ายตังค์
รถไม่มีอันโชว์
ในหลังนี่
ดูไป โน่ยัง
เอาแม่มึงอะ
อยู่ด้วยแค่
แม่มึงอะ
ทำงาน
เอา เออ มันทำงานวันนี้ หยุดตอนเช้าใช่ไหม
ไปไหม ไปนู้นไหม
ไม่ไปไหม
โทรไปเลย
ไม่ต้องพามันไปแน่ ต่อเช้าแม่มันหยุดนะ แม่ไปรับแล้ว ลำบากแม่
หยุดวันอังคาร
อ๋อ วันอังคารเนาะ
มันโทรให้ดีเท่
แล้วเองยังเบอร์มันโทรมาหามัน
ลุงเนยอยากไป
หยุดนะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรนะ
ไอ้บัง
เดี๋ยวพูดก่อนเนี่ย
ชื่อโซเฟีย
เอ้ย
ไอ้บังไม่ทำงานนะ
อย่าโอนนอน อย่าโอนนอน มารับหลานๆ เด็กขี้ดื้อ เดี๋ยวไปซื้อของ เดไม่มาที ส่องไฟแซ่ ไอเฟีย เดไปนานจัง
ไหน
ไม่มี มองไม่เห็นหรอก นู่นน่าจะเป็นลุงเดหรือเปล่า
ลุงเดมาแล้ว
มาแล้ว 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 มาแล้ว
ได้ ได้ มาทำแล้วสิ
อย่าเช่า อย่าเช่า ไหน เดี๋ยวค่อยขึ้น เลี้ยวก่อน นี่ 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 จะเหยียบล้านเลย ถอยออกมาเลย ถอยออกมาเลย นั่นรถมา นั่นรถมา โอ้ย ตาย เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ไอ้ฟิน คนอ้วน โอ้ย ได้ไหมเด ข้ามาสองคน ข้าไปอัดสี่คน
คอยเลย เอาโอเค เดี๋ยวเอายา ไปแล้วไป
ถึงบ้านแล้ว บายบายก่อนเด้ สวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบาย
บายบาย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า มารับเด็ก จะเอานมไปให้เด็กกับมารับเด็ก อย่างนี้ไปนะ
เออ
ไป ยาไปด้วย
เดินไปเร็วๆ สิ รีบเดิน
เออ รีบไปไหนเฟีย รีบไปไหนอ่ะ
ไปบ้านสิ
อ่ะ ปู่ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ อันนี้ลงมานี่ ไปไหนนะเฟีย ฟิน บ้านลุงพินนี่นะ ไปทางโน้นบ้านลุงพินนะ ก็เจอกันใหม่นะจ๊ะ เจอคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเฟีย บ๊ายบายอีกรอบลูก
บ๊ายบาย